เดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงให้ เจาะเลยเจาะเลย
ไม่โดนเลยอ่ะ
ตายนะยังไม่ตายจริงๆยังไม่ตาย เออ มันแล้ว
อันหนึ่งนะลุงแต่งตัวก่อน เบอร์แล้วลุง ไปลุง ลุงเอาโดด้าไปก็ดี ตัวไลออนไม่น่าขายไปแล้ว เปลี่ยนเป็นตัวอะไรดีวะลุงช่วยด้วยช่วยเลือกหน่อยเอ้ยถือแชมป์ดีกว่าฮีโร่ โหดเลยผมปิดไม้นะผมต้องกินข้าว
อะไรนะต้องกินข้าวตอนนี้เหรอ ไม่ได้นะวันนี้แก้หลายเกมเลยนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้ ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว
Quadra kill.
Airdrop ป้องกันกำลังถูกยึด
จัดไป
ไปตรงนั้น
ไม่ดับ จะบิดตัว ใครอะบนรถอะใครอะ ลุงลุงเลี้ยงผีเหรอ
พบศัตรูแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ช่วยด้วย
ไปตรงนั้น
พบศัตรูแล้ว
รีบเคลียร์เลยลุงรีบเอาเลย ข้างบนมีตัวข้างบนมีตัว เห็นมันยิงกับใครอยู่ไม่รู้อะหรือเปล่าหรือว่ามันยิงลุง ไปไหนอะลุง มันตัวนะ ตัวไหม
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ออกแล้ว แต่มันอยู่หลังเนี่ย
ช่วยด้วย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ยศพอยู่ตรงกล่องว่ะ
ไปที่คลังแสง
S3ยิงรัวจัดเลย
เดี๋ยวมันจี้ผมอยู่อ่ะ อยู่ล่างนั่นน่ะ
ตายแล้วเน็ตหลุดหรือเปล่าน่ะ ผมไม่ได้แล้วอ่ะโอ้ยทำไมมันเร็วจังวะ บ้านเหลืองหน้าผมอ่ะมีตัวบ้านเหลืองหลังคาเขียวอ่ะ เนี่ย
ไปตรงนั้น
หน้าวง บ้านสองกันแล้ว
ลุง
ไปมา
อุ้ยลุงบ้าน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  โอ้ยพี่ไม่
ร้อยไม่ตาย
ทำเลย
อะไรอ่ะ
แต่แล้วไม่ได้พี่
อยู่ชุบอยู่ชุบนี้ให้อยู่น้องมิน ขาดไว้ขาดไว้
อุ้ยอุ้ย
ขอบคุณนะ
ผม บ้านอ่ะบนบ้านบนบ้าน บ้านส้มบ้านส้ม บ้านส้มลุงบ้านส้ม สวย สวยเอามันเอามัน ฮะ ไปตรวจห้องน้ำนะ
ใครยิงมาไม่เกี้ยสุดจังเลย
ใช่ชั้นสอง พี่มิน
เดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงให้ เดี๋ยวเลยจัดเลย
ไม่โดนเลยอ่ะ
ตายนะยังไม่ตายยังยิงยังไม่ตาย อืม มันนักแข่งอ่ะรีบรีบเข้าอ่ะ รีบเข้ารีบเสร็จ
คนไม่มี
เหลืองกันอ่ะลุงบ้านเหลืองสองชั้นอ่ะ ใครมีที่เกาะไหม
ของอยู่นี่
กูไม่ชุบหรอก
มีชุบอีกกับลุงขนาดนี้นะ เล่นเองเล่นเองบ้างเออ
ขอบคุณนะ
หมดตีละ
มันไปหมดแล้วเนี่ย เออน่ะ เจอเร็วเจอเร็ว ที่หนึ่งที่หนึ่ง
เฮ้ย
หนึ่งเนี่ยที่หนึ่ง
สองชั้นแน่เลยว่ะเหลืองไป
ที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะ อุ้ยอะไรวะหลังมีหลังมีหลังมีช่วยด้วย
พบศัตรูแล้ว
หลังมีหลังมีระวังด้วยระวังด้วยพี่บูม
แต่ตีหนึ่งอ่ะลุงบ้านสองชั้นอ่ะที่มันชอบดักกันอ่ะข้างข้างสถานีตำรวจเอ้ยสถานีอำเภออะนั่นแหละอันแหละ
หลังหินอ่ะ หลังหินที่พี่บูม
นายวอเอ้ยนายดอบอะลุงหลังไอ้ดอบอะบ้านนั่นแหละ
ไม่ต้องก็ได้เล่นไปเลย
ตรงนี้
ลุงลุงไอ้วอไอ้วอพี่ อุ้ยสวยเลยเอ้ยพี่มินเสียไปมากกว่าสวยอ่ะพี่น้อง
ไอ้สัปดาห์แล้ว
ลุง
นะ
บนบ้านบนบ้าน
Killing spree.
อย่าเพิ่ง
มีคนข้างหลังมีคน
บ้านอ่ะอย่า
มีคนรอท้ายดู
Killing spree. Killing spree.
ล่าง โอ้ยพี่มินเวอร์ อุ้ยหลังล่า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 งอีกสองตัวอีกสองตัว
เลย ที่ชุบเลยนะ สองอัน
เว้ย ตัวเดียวตัว ปวดมันลงมา มา
ไปที่ airdrop
อุ้ย ทางฟางไปแล้วอะ
That's right, I'm the game champ.
อุ้ย
<laughs> Old news.
กับลุงได้